คือมีแต่คนทักว่าทำไมผิวดูขาวขึ้นทำไมผิวมันดูออร่าขึ้น ไปฉีดผิวมาหรือเปล่า บอกเลยว่า no จ้ะเพราะว่าฉันกลัวเข็มสุด แต่ว่าเขาทานตัวนี้อยู่ค่ะชิดะกลูต้า Grape Seed Multivitamin and Milk Plus นะคะ ในกระปุกก็จะมี 2รสนะคะ จะเป็นทั้งรสนมแล้วก็องุ่นนะคะ ตัวรสนมเนี่ยหอมนมมากหวานน้อยไม่อ้วนนะคะ ส่วนรสองุ่นเนี่ยหอมเปรี้ยวหวานนะคะ อร่อย แนวทานวิตามินซีตอนเด็กๆเลยค่ะนี่คือตัวเนี่ยเขาจะช่วยเร่งผิวขาวใสออร่านะคะ ลดริ้วรอยต่างๆ ทั้งรอยดำรอยแดงให้จางแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยดูอ่อนกว่าวัยผิวเด็กผิวเนียนนุ่มนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ก็คือหยุดจับผิวหยุดลูบผิวตัวเองไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าผิวเนี่ยทั้งเนียนนุ่มขาวใสกว่าเดิมเยอะเลย ชิดะคอลลาเจนตัวดังกลับมาแล้วทวงบัลลังก์ผิวสวย สารสกัดหลักของเขานะคะ ก็จะเป็นคอลลาเจน HACP สูตรพรีเมียมนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ สูตรนี้บอกเลยว่าเร่งผิวขาวผิวออร่าผิวฉ่ำจริง ๆ ค่ะ และยังช่วยลดริ้วรอยต่างๆนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องลดรอยดำรอยแดงอีกด้วยค่ะ ใครที่ต้องการใช้ผิวแบบเร่งด่วนนะคะ 3-4 แคปซูลจัดไปเลยค่ะ คือบอกเลยว่าตัวเนี้ยแบบเห็นผลจริง ๆ เห็นผลแน่นอนนะคะ แต่ว่าเราต้องทานติดต่อกันนะคะทุกคน คือบอกเลยนะคะว่าหลังทานแล้วผิวขาวใสแล้วก็มีความรู้สึกว่าผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้นอีกด้วยค่ะ อยากผิวสวยนะคะ ต้องน้องเจมปุกม่วงตัวนี้เลยนะคะ